และนี่คือสโมสรห้าสโมสรที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ก็ ฝากติดตามเพจ Newza TV G นะครับผมและฝากติด Subscribe ช่องผมนะครับผม จะเป็นไงก็ไปดูกันได้เลยครับ ก็อันดับที่ห้า ชลบุรี เอฟ ซี ครับผม ทีมดังจากภาคตะวันออกที่เล่นฟุตบอล ถ้วยเอเชียนะครับผมสี่ครั้งจากสองรายการนั้น จบด้วยอันดับที่หนึ่งนะครับผมในสามได้สิบเจ็ดจากแปดฤดูกาลในไทยลีกของพวกเขานะครับ ก็ แม้จะห่างเหินกับแชมป์มานานถึงหกปีผม หลังได้แชมป์สมัยแรก และสมัยเดียวในไทยลีกครั้งที่สิบเอ็ดก็ตามนะ ก็อันดับที่สี่ บางกอกกลาส เอฟ ซี นะครับผม ออสตาได้กระท่อนกระแท่นนะครับผมจบลีกแรกด้วยอันดับที่สิบสามนะครับผม ดีที่ทีมงานบริหารตัดสินใจผม ซื้อโค้ชมาใหม่นะผม คือโค้ชคนนี้ชื่อว่าโค้ชแตะครับผม อัตพล ปุตปาคมครับผมที่ตกงานจากบุรีรัมย์นะผมเข้ามาทำทีมก่อนที่การ รังสรรค์นะผม ปั้นแต่งจากยอดกุนซือเจ้าของรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมไทยลีก ก็ได้พาทีม บี จี เทโรนะผมจบฤดูกาลด้วยอันดับห้าได้อย่างสุดยอดนะผมแต่ยังเข้าชิงบอลถ้วยไทยคม เอฟ เอ คัพได้อีกด้วยนะครับ ก็ ไปดูอันดับที่สามเลยครับ ก็อันดับที่สามช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ ที่การหวนคืนสู่ลีกสูงสุดได้อีก ผล หลังจากเว้นวรรคไปห้าปีครับผมโดยเล่นไทยลีกหนสุดท้ายในฤดูกาลไทยลีกครั้งที่สิบเอ็ดสุพรรณบุรีขึ้นชั้นมาเล่นไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม ในฐานะรองแชมป์ลีกดอที่หนึ่งนะครับผมปีห้าห้านะผม พวกเขาจบฤดูกาลไทยลีกได้ด้วยอันดับสี่ดีกว่าบรรดาทีมหลายๆทีมด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ทีมนี้ผมอันดับสองฉายาคือกิเลนพยองครับผม ชื่อทีมคือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับผมดีกรีแชมป์เก่านะครับผม พลาดท่าป้องกันแชมป์เอาไว้ไม่ได้นะผมอดเป็นทีมแรกที่จะเป็นแชมป์ได้มากสมัยที่สุด ที่สี่สมัยนะผมแต่ก็ไม่ได้ครับผม โดยทีมแชมป์ลีกสูงสุดสามสมัยทีมแรกของไทยนั้นจบฤดูกาล ไทยพรีเมียร์ลีกด้วยการมีคะแนนตามหลังทีมแชมป์ถึงเจ็ดคะแนนนะครับ ก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้ว ก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะผมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ยอดทีมจากแดนอีสานได้อันดับหนึ่งไปครองก็ ดู เอ่อ อาการไรอยู่ เพราะปีห้าหกนี้พวกเขาประกาศสดาวคว้าแชมป์ไปครองได้ถึงสี่รายการของฟุตบอลในประเทศไทยนะ ทั้งถ้วยพระราชทานก็ ที่ชนะ เอส ซี จี เมืองทองไปได้ สองศูนย์ แล้วก็แชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสาม แชมป์มูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพ สองพันสาม นัดชิงเอาชนะบางกอกกล๊าสไปได้ สามต่อหนึ่ง และแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบสาม ที่นัดชิงเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง นะครับ ก็จบแล้วครับเป็นไงก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ